สวัสดีครับกับผมนายเอกชัย วงศ์วรกุล ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านร่วมงานประเพณีสงกรานต์เมืองแป้หรือปีใหม่เมืองร่วมรณรงค์นุ่งผ้าเมือง อู้กำเมือง ดำหัวแบบคนเมือง และร่วมกันสืบสานสงกรานต์มอฮอมแป้ภายใต้แนวคิดสงกรานต์บ้านฉันสีสันแบบไทยสุขไก่ทั่วโลกเพื่อรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวจังหวัดแพร่ของหมู่เฮาสืบไป เนื่องในโอกาสวันปีใหม่เมืองหรือวันสงกรานต์ กับผมขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ได้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนและพ้นจากภัยเคราะห์อันตรายต่างๆประสบแต่ความสุขทั้งในชีวิตส่วนตัวและชีวิตครอบครัวมีความสุขความเจริญประกอบกิจการงานใดๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านและขอให้ทุกท่านเจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปครับ
My little soul will keep dancing, the drums beating, we dance, we sing, oh my baby, let's